Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ทางเทศบาลนครนนทบุรีได้จัดกิจกรรมต่างๆ มากมาย ไปชมกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน นางสุรภีรุ้งโรจน์รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนางสมจิตทรงวัชราภรณ์ สมาชิกสภาเทศบาล นางสาวจินตนาราชวงศ์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม และกรรมการชุมชนเรวดีโซน สาม ร่วมมอบถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้ง แก่นางสาวดาวศรีคัดเขา เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น เหตุจากอัคคีภัยเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา นางสุรภีรุ้งโรจน์รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ และคณะทำงานศูนย์ข้อมูลข่าวสาร เทศบาลนครนนทบุรี ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่หนึ่ง โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และคณะทำงานของทุกสำนักกอง ในสังกัดเทศบาลนครนนทบุรีเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ ข้อมูลประกอบตัวชี้วัด เกณฑ์การประเมินข้อมูลข่าวสารของราชการโดดเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสมัครเข้าร่วมการประกวดศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการโดดเด่น ของสำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ณ ห้องประชุมหนึ่งชั้นสอง สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารสอง นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี เป็นประธานในพิธีทำบุญเลี้ยงพระ เนื่องในวันเทศบาล ยี่สิบสี่ เมษายน พร้อมกล่าวประกาศเจตนารมณ์ของเทศบาลนครนนทบุรี การป้องกันการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน โดยมีคณะผู้บริหาร ที่ปรึกษา สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ณ สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารสอง กิจกรรมในวันนี้ประกอบไปด้วย บริการตรวจ เอ ที เค บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์เลี้ยง บริการตรวจเลือดให้แก่ประชาชน บริการตัดผม บริการให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย บริการตรวจสภาพรถยนต์ควันดำ บริการออกหน่วยเคลื่อนที่ทำบัตรประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนอกจากนี้สำนักการช่างยังได้ดำเนินการตัดแต่งกิ่งไม้ จัดเก็บสายไฟ ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณถนนนนทบุรีหนึ่ง พร้อมทั้งดำเนินการขุดลอกคูคลอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำ นายนิยมประสงค์ชัยกุลรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลประกอบด้วย นายประสิทธิพงษ์ดีวาจิน นายวุฒิชัยมะศรี นายวรวุฒิศรีนนท์ นายศิวกรจินเกษร นายพงษ์ชัยเกาะหมาก และนายปริญญาวงศิริฉัตรชัย เข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการส่งเสริมสุขภาพ ผู้สูงอายุในชุมชนวัดลาน และชุมชนประชานิเวศสาม โดยมีวิทยากรบรรยายเกี่ยวกับเรื่องโรคที่พบบ่อยในฤดูร้อน และวิธีการป้องกันโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ขณะกิจกรรมได้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ณ ที่ทำการชุมชน นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี เป็นประธานในพิธีบวงสรวงตั้งศาลหลวงพ่อเสือหลังใหม่ และสมโภชเปิดศาลหลวงพ่อเสือ โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ณ พุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์ เทศบาลนครนนทบุรี ได้จัดทำโครงการปรับปรุงซ่อมแซมพุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์ จึงได้มีการปรับปรุงศาลหลวงพ่อเสือ โดยได้ดำเนินการย้ายหลวงพ่อเสือมาประดิษฐาน ณ ศาลชั่วคราว เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งบัดนี้การก่อสร้างศาลหลวงพ่อเสือหลังใหม่ ได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว และได้ดำเนินการย้ายหลวงพ่อเสือมาประดิษฐาน ณ ศาลหลังใหม่ เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยเทศบาลนครนนทบุรี ได้มีการทำพิธีบวงสรวงตั้งศาลหลวงพ่อเสือหลังใหม่ และสมโภชเปิดศาลหลวงพ่อเสือในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวนนทบุรีต่อไป และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้มอบหมายเจ้าหน้าที่ทุกสำนักกอง ให้ดำเนินการตรวจเยี่ยม และให้คำแนะนำแก่ผู้ป่วยที่กักตัวอยู่ที่บ้าน Home Isolation มอบยารักษาโรค เครื่องมือและเวชภัณฑ์ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลนครนนทบุรี ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการลอกท่อระบายน้ำตามแผนป้องกันน้ำท่วม บริเวณซอยงามวงวาน ยี่สิบห้า รวมถึงได้ดำเนินการพัฒนาทำความสะอาด และกำจัดวัชพืชในคลองท่าทราย บริเวณด้านหลังสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ทางสำนักการช่างได้ดำเนินการเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำที่ชำรุดจำนวน แปด ฝา บริเวณหลังซอยวัดธินกรนิมิตร ซอยทองสุข สาม บริเวณซอยกรุงเทพนนท์ สิบสี่ เพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้แก่ผู้ที่สัญจรใช้เส้นทาง และทั้งหมดนี้นะคะ คือข่าวกิจกรรมของเทศบาลนครนนทบุรี กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.